ว่า
ค่ะ
ก็เลยไปเบิ่งสิบเก้า ก็มีผู้นึงว่าสิบเก้ามันก็ เลขเดียวกับหกวัน
ค่ะ
ซื้อสิบหกเพิ่นว่านี่ผู้หนึ่งเนี่ยนี่
อ๋อ อ๋อเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกัน
ในความฝันนั่น
ในความฝัน
เออประมาณมันตัวเดียวตัวเก้ากับหกมันซื้อสิบหกก็เลยสิภาพก็เลยว่าจะเป็นญาติขอกินน้ำเขาเจ้าล่ะซุ้มผ่านเขาเจ้าบ่ให้วัน
ไปขอแบ่งสิบ่ครับ
ขอแบ่งให้น้ำแน่ให้น้ำแม่สิบหกนี่วันโอ้ยบ่ได้บ่ได้ สิบเก้าซื้อเขาว่ามันเลขดังก็ซื้อซื้อหน่อยขอกินน้ำเขาเจ้าอีก
อืม
น้ำจุ่มย่าโพเวทน้ำเนี่ยจุ่มผู้ตาย มีผู้หนึ่งว่าไว้ เก้ากับผมกันตัวเดียวกันเนี่ยมันเป็นหกถูกป่ะ
เนี่ยพ่อเวทเพิ่นก็เสียไปแตะดนแล้วเนาะมรณะตะดนแล้ว
ก็น่าละหวันเกี่ยวก็เห็นยาพอตุยพร้อมนี่นี่นี่มีแต่ผ้าเบิดนี่
เอาอันเนี่ยพ่อตุยเพิ่นเสียแล้วปะค่ะ
กันนี้เพิ่นนั่ง
เอา ขอเว้าผิดขอโทษเด้อหลวงพ่อเอ้ย
หลวงพ่อไม่นี่นะ
หลวงพ่อใหม่นี่
นั่นแล้ว จำชื่อบ่จักชื่อเล่าไหมคะ
นี่ล่ะ
โอ้อันคือว่าหลวงตานี่ฝันเห็นเทิงอัน
ว่า
หลวงพ่อ
เออพันเห็นพาหลายๆนี่
ตุย เห็นพระได้หลายจากองค์ค่ะ
หัวหลายตืบเด้พระ
อยู่วัดเท่านี่บ่
มันมันมันจะว่าอยู่วัดบ่ได้มันบ่ว่าอยู่วัดอยู่อยู่จังไหนล่ะแต่ว่าเห็นยาพอเวทขอกินน้ำเพิ่นน่ะล่ะไม่กินน้ำแน่
เป็นวัดบ่ ค่ะ
ตกบ่จะให้กินน้ำ
เพิ่นให้กินบ่ บ่อยากให้กินก็ดอก
ไม่ให้กินญาติ ถ้าผู้หนึ่งว่าไว้เก่ากับผมก็ตัวเดียวกันเนี่ยซื้อที่พกวัน
อืม
ที่ขอไปกินน้ำที่พกอีกซ้ำน้ำเขาบ่ให้เว้ย
อืม
แต่ว่าหลวงตาน่ะซื้อสิบเก้าไว้แล้ว
ขอกินสิบหก
จังมาในใจ อย่ามาลอยก็สิเอาที่เก่าเราก็ ในใจนี่ปริญญาจนว่าที่ว่าที่เราซื้อเลขก็จะมาจนหูเมื่อขึ้นปั๊บเนี่ยบัดนี้
ครับ
อันนี้ฝัน
ฝันห่วย
ฝันได้พี่น้องว่าแม่นเรื่องจริง
มันก็ฝันห่วยว้าย
เอาฝันจะคือเรื่องจริงแท้ลงจ้ะ
ว้ายฝัน
ฝันคล้ายๆจริงเนาะ
แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันดีเลย
เดี๋ยวอันนี้เป็นฝันขึ้นแรก
ฝันว่ายังไงหลวงตา
อันนี้ฝันขึ้นแรก
เออขึ้นในเลข
หลังต่องวดบ่ค่ะ
เออก็
ต่อหางเลขเลยบ่
ฝันฝันนอนกลางเว้นเนี่ยนะฝันได้สิบเก้า นอนกลางเว้นตอนเที่ยงเนี่ยนอนก็ไปนอนอยู่ มาฝัน
โอ้ฝัน ฝันต่อหางเลขแต่นอนกลางเว้นพร้อม
เออนอนกลางเว้นได้เลขนั่นบักกลางคืนเมื่อคืนฝัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ฝันแต่ว่าฝันในในก็ฝันว่าฝันดีอยู่ยังไป ไปเที่ยวไปยัง โลกอื่นนะเบื้องลักษณะ
ท่องโลกอื่นว่าแม่นโลกเฮาดอก
เออ เออโมเมนไปเป็นพระที่ไปน้ำมูน้ำยังไป
ค่ะ
โอ้
ในฝันเนี่ยมีแต่สุดเหลืองค่ะหลวงตา
นี่เป็นจุดเดียว
มีแต่พระอาจารย์ทั้งนั้นเลย
เออ
แล้ววันนี้พระอาจารย์ที่เพิ่นเสียก็คือญาพ่อเวทเฮา
เออก็ญาติพอเวียนน่ะเกี่ยวเพิ่นขอญาติ
อืม
กินน้ำเพิ่นเพิ่นบ่ให้
ขอแบ่งแน่บ่
อ๋อถ้าเพิ่นมอเพิ่นมรณะไปแล้วคือเจ้าอาวาสนะคะท่านผู้ชม
เออมา บ่เคยฝันแต่ว่ากันฝันเกี่ยวเท่าเจ็ดมีตลอดดิ
แม่นเคยลองให้ฟังอยู่แตะโดนเนาะ
เออ เออยังว่าแต่พอได้เอาเจ็ดใส่เจ็ดหนึ่งเก้าในใจว่าจะซื้อเท่านั้นน่ะ
เพราะว่าในฝันนี่ว่าสิซื้อ
ซุมอื่นบ่ซื้อ เจ็ดหนึ่งเก้านี่ล่ะเพราะว่าพระต้องเจ็ดหรอก
อ๋อ
แต่ว่าสิบเก้าเพราะว่ายั่งเนี่ยเพราะว่า เห็นสิบเก้าเนี่ยเต่าเขียนไว้หน้าเป็นซื้อเลขหลายๆก็ได้ไปเบิ้ง
ใน ในฝันนี่เห็นเลขสิบเก้าที่คนซื้อหลายๆนี่
เออน้ำยาโปรเวทนะนี่หลาย
เนี่ยพอเวทก็มี
เออที่ขอขอแบ่งน้ำเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่ให้น้ำเพิ่นเลขสิบเก้า ให้แน่ให้แน่วัน เขาก็บ่อยากให้กินน้ำมันนะ
ว่าอยากแบ่ง
อยากแบ่งนะว่าเลขดังในความฝันนี้
ค่ะ
เลขดังเนี่ยถ้าผู้หนึ่งว่าโอ้ย เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันตัวผู้หนึ่ง คนหลายๆแต่มึงมีผู้หนึ่ง
ซีมใส่หูบอก
สวนขึ้นมา
ครับ
เว้ยก็ก็พกตัวซื้อที่พกผู้หนึ่งเนี้ยนี่ เป็นย่านน้ำยำพระเวทอีที่พวกเขาบ่ให้เลย
สิบเก้าเพิ่นบ่ให้คือให้เอาสิบหก
ค่ะ
เออเพิ่นว่ามันสิสิบหกหันกันเก้ากับหกมันตัวเดียวกันผู้หนึ่งเบ้าเนี่ยนี่
ค่ะ
ในความฝัน
โอ้
บัดหนูเมื่อกันห้อยว่ะ กูว่าทีลา
คือ
ว่ามึงจะมาฝันจังซี่เนาะ
คือหลวงตานี่จริงๆเพิ่นเคยฝันแม่นอยู่พี่น้องเกี่ยวกับตัวเลขน่ะ เกี่ยวกับความฝันคันตีถือก็คือถือ
แม่นแม่น
แม่นเพราะว่าหลังจากที่เคยฟังหลายๆครั้งที่หลวงตาฝันเนาะหากรมันออกอีหยังก็แปดศูนย์หรือแปดห้าก็หากรพูดน่ะนะก็ฝันแม่นอยู่หากรพุ่น
แปดห้าหรือเปลี่ยนยังล่ะแปด
แปดศูนย์
ห้าศูนย์บ่หัวตัดหัว
โอ้ เออหัวศูนย์ห้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์เฮา
ห้าศูนย์
เฮาเป็น อ่อนผู้มันก่อนสิตายมันเว้าตัวใดเนาะ
ค่ะ แม่นงวดเดียวกันก็ยายลี่ยายลี่กับฝันว่าใส่แหวนกับหาศูนย์คือกันนะนะตอนนั้นตรงกัน แล้ววันนี้งวดนี้เนี่ยก็คือฝันเห็นพระถ้าเป็นพระนี่จะเป็นเจ็ดมันบ่ค่ะ
เออเป็นเจ็ดบ่บ่มีพลาดเจ็ดก็ได้เอาเอาใส่เป็นหลักร้อย
พระมันจะเป็นเจ็ด
ครับ
เพราะว่าเห็นสิบเก้าเดี๋ยวก็ว่าสิ
อ๋อ
ครับ
ซื้อเจ็ดหนึ่งเก้านะในใจเด่น
เจ็ดหนึ่งเก้าแม่นบ่
เพราะว่าเขาโซกันนี่คือตัวที่หลวงตาสิไปญาติซื้อน้ำเขานี่หนึ่งเก้า
อันหนึ่งเก้าบัดนี้มีผู้หนึ่งว่าไว้เก้ากับผมก็ตัวเดียวกันตัวซื้อที่ผมเนี่ยผู้หนึ่งเว้าเล่น ก็เลยสิไปญาติซื้อที่ผมนำเขาบัดบ่ให้เฮา
บัดนี้หลวงตาคิดว่าจะเป็นตัวใดก็คือเอาที่แน่ๆหลวงตาบอกว่าให้เอาเจ็ดใส่
ก็เที่ยวที่เก้านี่เออก็แล้วเจ็ดใส่เป็นหลักร้อยเด้เพราะว่าฝันเห็นพระแต่เก่ากัน
พระเป็นเจ็ด
พระเห็นยามพระเวทเป็นเจ็ดตลอดเด้
ค่ะ
อาจอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบนี้แต่ว่าเราเห็นสิบเก้าก็ได้เอาเจ็ดใส่เป็นเจ็ดหนึ่งเก้านะในใจเห็น
เจ็ดหนึ่งเก้าแต่ก็ให้หมุนเอาเนาะ หมุนบ่เฮ้ยหลักลอยเลย
โอ้ยซาใจก็ ใจท่านนี่ดึงตัวเดียวเลยเนี่ยที่จริงกำมูลก็ดีแล้วเก้าหนึ่งเจ็ดแม้ว่า
อ๋อ คือ
<laughs> ผู้ผู้
ปกติหลวงตานี่เพิ่นสิแบบ
ผู้ซื้อ
ตัวเดียวเม็ดเดียวนะแต่ว่ากะเทื่อพี่น้องเพิ่นมักหมุนมัก
เออนั่นน่ะ เออเออ ส่วนมากพวกเขาเจ้าเล่นเขาเจ้าหมุนได้นะ
อันนี้ก็ได้ ค่ะ
พระนี่น้ำเจ็ดบ่หลวงตา
น้ำเจ็ดกันเห็นยามไหนเป็นเจ็ดด้วยบ่มีพลาด
อ๋อ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าผู้ฝันผู้ตีลัทธิไผมันเนาะค่ะเนาะ
ลัทธิไผ เออแต่ว่าเห็นพระยามไหนเป็นเจ็ดยามนั้นทั้ง
เอาพี่น้อง
พระเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วว่าเจ็ดศูนย์บ่หลวงตา
พอหน่วยกับ จักแหลก็สิมีส่วน
ผมจะเอาเพิ่มให้ด้วยเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนำเด้อตัวนี้
เรียกแต่
ผมผมตีเอาอันนี้
เออกับโมนี่ล่ะ
เพิ่นเสียเนาะ
แต่ว่าเจ๊ตังกตีคือบุญธรรมอยู่เลยค่ะ
กับประวันนี่เห็นสิบเก้าก็จิ ปักใจสิบเก้าเด้นี่
ครับ
มันมันก็สิเป็นหลวงหลวงตาเนี่ยคือสิเอาเจ็ดนี่มาใส่หน้าเพราะว่าหนึ่งเก้านี่ความหมายคือหลวงตาได้แล้วไปญาติน้ำเขาแล้วจะได้ก็คือสิญาติเอาให้ได้
เออเออนั่น เออ เออนั่นล่ะ
ก็เลยว่าเออแต่ว่าเนี่ยคู่นี่เป็นเจ็ดในลัทธิของหลวงตา
เออแมนแมนแมน
ก็เลยว่าสิเอาเจ็ดนี่เป็นหลักร้อย
แมนก็ได้เอาเจ็ดใส่เป็นร้อย
เจ็ด หนึ่งเก้า
หรือตีกลับก็ได้ไปหมดกันทีนั้น
หรือว่าเจ็ดเก้าหนึ่ง หรือว่าเก้า
เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดก็ได้
หนึ่งเจ็ดก็ได้
เออเออน่ะ
อ่ะเขียนให้มันครบโลมันจะ <laughs> บ่พลาด
แมน
เจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเจ็ด
เออ
แต่ว่าบัดนี้น่ะในฝันนี่เด้อสิเพิ่มเติมได้เจตังว่าเพราะว่า เอ่อยาคู่นี่เพิ่นมรณภาพไปแล้วพี่น้อง เพิ่นต้องมีศูนย์ได้ลงจ้ะแม่นบ่ค่ะ
เออก็คนตายก็ศูนย์นะแต่ว่า
มันสิเจ็ดศูนย์พร้อมบ่
หลวงตาว่ามันสิลายโต
บ่ล่ะก็แล้วแต่เขาสิเตียว
เอาแขนแขน
เฮาเพิ่มไปให้
เนาะ
เอฟ ซี อันนี้คือมาตีซอยแต่ว่าหลวง
เออ พวกเขาเจ้าพวกเขาเจ้า
หลวง
สันทัดแม่นบ่ล่ะพุ่มเขา
แม่น
เมื่ออาชีพเขาตีถือเด้
ค่ะแต่ว่าหลวงตานี่เพิ่นคือเจ็ดหนึ่งเก้าอยู่แล้วแต่ว่าแอดมินนี่เพิ่มเติมให้เทื่อมันเทื่อมันได้โซก
ตีกลับก็ได้
แม่นค่ะ
เจ้าเจียวเก้าหนึ่งเจ็ดก็ได้
เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะหลวงตาเนาะ
เอาเท่านั้นละ
อันฝันไหมหลวงตาฝันไปจังไหนตีเป็นตัวเลขจะบอกคือฝันว่า
บ่บ่บ่
วันนี้ฝันรอบสองได้บัดนี้
จะมีโชค ฝันรอบสองฝันว่าจังไหนครับ
ฝันฝัน
ฝันรอบสองค่ะ
ฝันมันมันมันสิจำเลยมันสิม่วนไปแบบที่เป็นโลกนึงไปน้ำมูล
ครับโอ้
ไปเที่ยวไปยัง ม่วนไปเลยอ้าวดีแล้วฝัน
แสดงว่าฝันหลวงตามันสิอยู่ตัวนี้
แสดงว่ามวนแล้วได้เลขตัวนี้
เออคาดว่านี้ในใจท่านนี้
หรือหรือเปล่า
ในในใจไป
อาจจะเป็นไปได้ปะคะ
ไปแบบเด็บ่แม่นแม่นบ่แม่นแถวเฮาดอกไปหมู่หลายๆม่วนไปสนุกสนานนะ
แต่ว่ามวนแม่นบ่หลวงตารู้สึกว่ามวนแม่นบ่ ครับ
คนหลายๆเด้นี่
ไปหลายคนบ่หลวงตา
หลาย นี่หมุกนึงมาอยู่มาถามมันตัวใดหลวงตาหมุกนายเนาะห้วยตัวนี้นะว่า
บอกไปแล้วมันบ่
มันก็มานี่แหละ
บอกไปเลยเจ็ดหนึ่งเก้าหรือเปล่าครับ
บอกเจ็ดหนึ่งเก้าอย่าไปซื้อหลายตัวซื้อสิบเก้าตัวเดียวเราบอก
ครับ
สมบูรณ์ก็อย่าไปซื้อกันถือไงมันถือไปบ่ถือก็
หายกันไปเลย
หายไปเลย มันดวงว่ามีก็ ซื้อหลายก็บ่ถือก็ได้บอก
ครับ
ฟันไปตัวเดียวไปโดน
อ้าว แต่ว่าฝันใหม่ฝันว่าได้ม่วนสนุกสนาน
เออไป
มันจะมีโชคบ่หลวงตา
คิดว่ากันฝันสิสิมีโชคนะ
ครับ
มันสิเพลิดเพลินไปเลยนะไปม่วนสนุกไปหยังไปนะกับหมู่ได้หลายนะ อ้าวฝันดีอยู่มื้อคืนนี้นี่
ปกติ
ในใจก็ว่าซื้อตัวนี้ละ
ในใจคือเอาตัวนี้เลย
ฝันเมื่อคืนใหม่ๆ
เออบ่ได้เกี่ยวว่า เอฟ ซี มาจากไหนก็บ่ได้เกี่ยว
บ่ได้เกี่ยวว่าไผสิมา
ครับ
เอฟซีเขาก็ฝันคือกันล่ะคือในใจนี่
แต่ไส
ครับผม
ของเฮาซะ
เอฟซีกับฝันแต่เฮากับฝันเนาะหลวงตาฝันไผฝันมันเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่นเท่านั้นล่ะ
อันนี้ เอาลืมกดบ่โอกดอยู่ <laughs> ลืมกดกล่องพี่น้อง
เดี๋ยวตัวเลขของหลวงตา แต่ว่าแอดมินตีเพิ่มให้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพระเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วหลวงตาเพิ่นฝันเกี่ยว เพิ่มให้เป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นำตัวหนึ่ง อันนี้ก็บ่หลายดอกที่แรกหลวงตาเห็น ได้ซื้อไว้แล้วอันหนึ่งเก้า แต่เขาบอก หนึ่งเก้าเพิ่นบอกให้ ก็เลยมาซื้อหนึ่งหก แต่ว่าหลวงตามาทีดีคือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ฝันเห็นพระ หลวงตากตีให้เป็นเจ็ด เจ็ดอย่างเนาะหลวงตาเนาะ
เออ
น้องตามักตัวใดมากที่สุดหนึ่งเก้าบ่ค่ะ
แม่ง
โอ้ลืมเขียนหนึ่งหกตัวนี้ มันต้องเขียนเจ็ดหนึ่งหก
ดอกจันใส่โรด
เอาดอกจันใส่โหลดหนึ่งเก้าเนี่ย
พร้อมเด้
เออ
เอาวงกลมให้เลย
มักตัวนี้
หนึ่งเก้า
แม่ง
เจ็ดหนึ่งเก้า
เท่านั้นแหละ
ครับนอกกันเป็นตัวกันเนาะ
น้องกันเป็นตัวกันช็อตกันยังไป
ครับเพื่อว่าเป็นการเสียเที่ยว
แม่ง ตัวเดียวนี่แหละว่าเอาหลายตัวหรอก
ครับ หลวงตานี่เน้นให้หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า
แปลงแปลงออกมามันเป็นหลายตัวอยู่เด้เนาะ
แม่นก็เปลี่ยนออกเอาตีหลายตัวยังตกไก่
นะครับ
เบิ่งเนี่ย
แมวน่ะ
ครับ
แปลงออกมาเป็นหลายตัวได้อย่าว่าพอหลายตัวเด้
พุ่นน่ะ ดิเอาสองมาใส่อีก
อีหยังบ่แม่นสองเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหรือเก้าสองเก้า
เอาก็ จับคู่มันก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เลข
ทางแฟนเพจนะครับ
โอ้
บัดนี้ เจ็ดศูนย์ให้กลับพร้อมเด้อพี่น้องลืมเขียนกลับเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกก็เพิ่มมาอีกหนึ่งหกหกหนึ่งพู้นแล้ว
โอ้
มันก็หลายคู่แต่เฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าพี่น้องมักคู่ใดก็ให้พิจารณาเอาถามว่าหลายบ่ก็หลายอยู่แต่เฮาตีตัวเลขให้ครอบคลุมเบิ่งซื่อ
ทุกทุกทุกอันนั้น
ๆฮะ
ทุกสามตัวที่สลับ
แมนหมุนเอาเบิด
เออ
กลับเอาเบิด
ความฝันหลวงตาก็ให้เพิ่นตีเอา
ตัวนั้นนะ
เอาทุกคู่แม่พี่น้องแต่ว่าคันพี่น้องบ่มักก็บ่เป็นหยังเฮาตีให้เบิ่งซื่อๆแต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็อาจจะ แบบว่า เอาแค่ตัวที่เขามักหั่นล่ะค่ะเนาะ ชอบตัวไหนก็จัดขัดก็ผ่าน มันก็สิประมาณนี้แหละ
มือไม่ค่อยโกนนะหลวงตาเนาะ
บกวนบกวนมันเหี่ยนอยู่
ครับ
เออบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวผมจะเที่ยวมาอยู่ดอก
เออ
เดี๋ยวจะมาโกนให้ดอก
ท่านผู้ชมนะคะก็จะเป็นแนวทางนะคะ
อ่ะสรุปตัวเลขของหลวงตาอีกครั้งนะครับ
ตัวเลขของหลวงตาริมบึงนะคะ
สำหรับแนวทางความฝันของหลวงตานะครับ
เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
หลวงตา ได้ซ้ำนี้นะครับตัวเลขจากความฝันนะครับ
เจ็ดหนึ่งเก้าอาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งหกนะคะสองตัวเพิ่มเติมมาก็จะเป็นหนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ส่วนเจ็ดศูนย์นะคะก็ฝากไว้อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ
เน้นๆหลวงตาเน้นๆให้ครับหนึ่งเก้า